อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวนะครับผมซึ่งเป็นตัวรุ่นใหม่ของตัวแบรนด์ OceanX นั่นเองนะครับผม ก็คือจะเป็นตัว OceanX รุ่นนี้เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับกล่องของทาง OceanX ก็จะเป็นกล่อง PU ผสมกับไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกล่องนอก ซึ่งจะเป็นตัววัสดุกระดาษนะครับผม มาให้เป็นกล่อง 2 ชั้นในทุกๆเรือนนะครับ จากอันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับผมมีชื่อรุ่นว่า Shark Master Vintage Shark Master เวอร์ชันที่ 2 นะครับ ซึ่งก็จะมีจุดแตกต่างของตัว Shark Master รุ่นที่ 1 ตัว OceanX เนี่ยที่ขายดีมากๆ คือตัว Shark Master Vintage Shark Master รุ่นแรกนะครับผมซึ่งจะเป็นไซส์ขนาด 42 มิล แต่ตัวพวกนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเป็นตัวเรือน Stainless Steel 316L นะครับผมจะเป็นตัวรุ่นตัวเรือนขนาด 40 มิลแล้วนะครับผมซึ่งก็จะเป็นไซส์ที่ย่อเล็กลงมานะครับผม แล้วก็ทำให้มันใส่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีจุดแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะลองมาเล่าให้ฟังนะครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมทุกรุ่นเลยนะครับผมจะมีขนาดอยู่ที่ 40 มิล จะมีเฉพาะรุ่นหน้าปัดสีดำที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับผมที่จะเป็นตัวกระจกโดม sapphire แบบนี้นะครับ กระจกจะยกขึ้นมานะครับผมมีความหนามากกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีวันที่แต่จะไม่มีเลนส์ขยายครับผมสำหรับรุ่นอื่นๆของตัว Vintage Shark Master เวอร์ชัน2เนี่ยที่เป็น 40 มิลเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่มีเลนส์ขยายทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีเลนส์ขยายวันที่อยู่ตรงนี้นะครับเลข3นาฬิกากระจกจะเป็น sapphire เรียบๆครับก็จะให้อารมณ์แบบประมาณว่าตัว Submariner Homage มากขึ้นนะครับผมก็จะเป็นตัวแบบกระจก flat sapphire แล้วก็มีเลนส์ขยายนะครับผม ซึ่งไซส์ 40 มิลเนี่ยมันเป็นไซส์ที่ค่อนข้างที่จะใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไล่เรียงตามรหัสนะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ว่าตัวไหนรหัสไหนนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นหน้าดำเนี่ยรหัสแรกครับ S R V S M S ผมเช็คแป๊บนึงนะครับผมนี่512นะครับตัวนี้นะครับฝาหลังจะเป็นแบบทึบนะครับฝาหลังมีขนาดความหนาขึ้นมา คล้ายกับตัว Vintage Shark Master เวอร์ชันที่1นะครับผมตัวเรือนมีความหนาพอสมควรนะครับผมก็ใส่ได้กลางๆนะครับ แล้วก็ตัวไซส์ที่มันเล็กลงมาเนี่ยมันทำให้เวลาใส่กับข้อมือแล้วเนี่ยลูกค้าบางคนที่เคยมาลองตัว 42 มิลเนี่ยจะรู้สึกว่าถ้าข้อมือเล็กๆเนี่ยบางทีใส่แล้วจะดูกลางๆนะครับผมซึ่งตัว 40 มิลตัวนี้เนี่ยก็ทำมาตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ข้อมือเล็กๆนะครับผมว่าใส่ได้สบายกำลังสวยนะครับนี่ ข้อมือผมประมาณสัก 6.7 นิ้วนะครับผมก็คือใส่ได้เหลือๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ข้อมือสัก 6 นิ้วผมว่าใส่ได้สวยครับ นี่ครับ ไซส์ 40 มิลนี่ถือว่าเป็นไซส์ใหม่นะครับผมซึ่งก็จะเท่าๆกับตัว Rolex Submariner รุ่นก่อนๆหน้านี้จะเป็นไซส์ 40 มิลเท่านี้เลยนะครับผมสเปคที่ได้มานะครับกันน้ำได้เท่ากับตัว Vintage Shark Master เวอร์ชัน42 มิลก็คือ 500 เมตรนะครับฝาหลังเป็นแบบขันเกลียวฝาหลังทึบทั้งหมดนะครับผมตัวสายเป็นสายตันทั้งหมดนะครับเปลี่ยนสายด้วยการไขเหมือนเดิม แล้วก็บานพับเป็นแบบ 2 ชั้นครับมีความหนานะครับผมปรับละเอียดได้ 4 ตำแหน่งตรงนี้ นะครับแล้วก็นี่ครับเป็น stainless steel นะครับผมสายล็อกแบบนี้ครับ2ชั้นมีตัวตราของแบรนด์เป็นรูปปลาฉลามอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สเปคสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันจะได้เหมือนกันทุกเรือนเลยก็คือ ตัวที่จะเป็นขอบ bezel เนี่ยจะเป็นวัสดุเซรามิกนะครับผมมาพร้อมกับพรายน้ำด้วยขอบเซรามิกก็คือสามารถที่จะกันรอยได้มันจะมีความวาวแบบนี้นะครับแล้วก็กันรอยได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมกระจก sapphire ครับเครื่องเหมือนกันทุกรุ่นนะครับจะเป็น automatic NS35 จากทาง Seiko ความถี่เครื่องเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 21,600 รอบนะครับผมพลังงานสำรองเนี่ยสมมุติใช้ขันขึ้นลานด้วยมือได้ด้วยนะครับก็ขึ้นลานด้วยมือให้เต็มเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ประมาณสัก 40-42 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ แฮกเข็มวินาทีได้นะครับผม เดี๋ยวลองให้ดูสีหน้าปัดนะครับผมก็ตัว base เครื่อง stainless steel เนี่ยมันจะมีตัวหน้าปัดสีดำนะครับแล้วก็หน้าปัดที่เป็นสี deep blue ที่เราเคยเห็นในตัว1,000 เมตร ซึ่งตัว Vintage Shark Master เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ ตัวเวอร์ชันแรกเนี่ยจะไม่มีสี deep blue มานะครับผมก็จะมาใส่ในรุ่นนี้แทนนะครับตัว 40 มิลจะมีตัวนี้แล้วครับ ตัวหน้าปัด deep blue นะครับผมก็เป็นการไล่สีระหว่างน้ำเงินครึ่งหนึ่งแล้วก็สีดำครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่มาเป็นแบบนี้ครับ เซตเข็มเหมือนกันนะครับเป็นเซตเข็มเบนซ์นะครับเพียงแต่ว่าตัว หน้าปัดดำล้วนเนี่ยมันจะให้พรายน้ำที่เป็นสีแบบโอเรเดียมมาให้นะครับผมก็คือเป็นสีแบบวินเทจสีเหลืองๆครีมๆนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นหน้าปัดสีขาวนะครับผมนี่ ก็มีความแตกต่างกันนะครับกระจกจะเห็นว่าเป็นกระจก sapphire เรียบนะครับผมแล้วก็จะมีเลนส์ขยายวันที่ตรงนี้นะครับก็ทำให้ดูวันที่ได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าใครชอบแบบวินเทจก็แนะนำตัวนี้นะครับ แล้วก็หน้าปัดอื่นๆนะครับก็จะมีตัวหน้าปัดที่เป็นสีเขียวล้วนนะครับนี่ครับ สีเขียวล้วนก็คือตัวนี้ขอบ bezel เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับท่านมองในที่มืดๆเนี่ยมันจะออกแนวคล้ายๆกับสีดำเข้มแต่จริงเป็นสีเขียว เป็นออกแนวเขียวขี้มานะครับอันนี้ในคลิปวิดีโอผมว่าสีค่อนข้างที่จะตรงนะครับก็คือเป็นสีโทนนี้เลย นะครับ bezel เนี่ยลืมบอกไปว่าหมุนได้นะครับผม120 คลิกใช้ในการจับเวลานะครับ ก็สามารถเอาสามเหลี่ยมไปไว้ตรงเข็มนาทีเพื่อที่จะดูว่าเวลาผ่านไปนานแล้วเท่าไหร่ได้นะครับผมเครื่อง automatic ใช้การเคลื่อนไหวว่ายแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะขึ้นลานมือได้ ลองขึ้นลานให้ดูครับนี่ครับ step แรกคลายเกียร์ไม่ยอมไปขันเกลียวนะครับขึ้นลานมือได้นะครับผมดึงออกมาแล้วสุดเวลาตั้งเวลาจะให้เข็มวินาทีได้เข็มวินาทีจะหยุดเดินเวลาเราตั้งเวลานะครับเพื่อให้มันมีความ เรียกแม่นยำในการตั้งเวลามากขึ้นนะครับผมกดกลับเข้าไปเข็มวินาทีกลับมาเดินนะครับแล้วก็ครึ่งจังหวะเขาจะเป็นวันที่ครับหมุนลงวันที่จะเปลี่ยนแบบนี้ครับ ตัวมีเลนส์ขยายก็จะมองเห็นชัดหน่อยนึงนะครับ หน้าปัดสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นแบบ sunburst ถ้าสังเกตดีๆก็คือมันจะคล้ายๆกับตัวโลหะนะครับผมนี่ครับมีลายขัดที่ค่อนข้างที่จะสวยงามครับ เราจะเห็นความวาวของตัวสีเขียวหน้าปัดสีเขียวเนี่ย หน้าปัดสีเขียวเนี่ยลูกค้าหลายๆคนถามครับว่าสีมันสดหรือเปล่านะครับ เอาจริงๆเนี่ยหน้าปัดสีเขียวเนี่ยถ้ามันอยู่ในที่ร่มๆเนี่ยมันแทบจะดูคล้ายๆกับสีดำเลยผมให้ดูอย่างนี้นะครับ คือถ้ามันไม่ได้ถูกสะท้อนแสงเนี่ยเราแทบจะมองไม่ค่อยเห็นสีเขียวเท่าไหร่นะครับผมแต่เวลาเราโดนแสงอย่างนี้ครับโดนแสงชัดๆเนี่ยก็จะเห็นสีเขียวขึ้นมา ก็ใครที่ชอบนาฬิกาโทนแบบเขียวแบบไม่ได้เป็นสีที่สดมาก ก็คือมองไกลๆเนี่ยเห็นเป็นสีเขียวชัดๆเนี่ยก็แนะนำรุ่นนี้นะครับผมว่าสีโทนสีกำลังดีครับหน้าปัดพอมัน sunburst เนี่ยมันจะได้ทั้งสีเข้มแล้วก็สีอ่อนในตัวครับขึ้นอยู่กับแสงที่เวลากระทบเข้ามาที่ตัวนาฬิกานะครับผม ถ้าใครต้องการ ขอบเขียวแต่ว่าไม่ชอบ หน้าปัดที่เป็นสีเขียวแบบนี้กลัวว่าสีมันจะสดไปนะครับผมก็แนะนำตัวนี้นะครับนี่ครับจะเป็นตัวหน้าปัดสีดำเป็นแบบ sunburst เหมือนกันครับหน้าปัดสีดำ sunburst เวลาทำสีดำเนี่ยสีมันจะไม่ได้ดำสนิทครับมันจะเห็นออกสีแนวเทาๆขอบ bezel เหมือนกันนะครับเป็นเซรามิกสีเขียวนะครับผมนี่ มีเลนส์ขยายวันที่ให้เหมือนกันครับผมฟอนต์ต่างๆก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่ครับให้ดูด้านข้างตัวเรือน 40 มิลเป็นไซส์ที่ใส่ได้ค่อนข้างที่จะทุกข้อนะครับความจริงผู้หญิงยังใส่ได้เลยตัวเรือนมีความหนาพอสมควรนะครับผมก็ฝาหลังหนาขึ้นมายกขึ้นมาประมาณสัก 2.3 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับผมตัวเรือนโดยรวมเนี่ยความหนาอยู่ที่ประมาณ 13 มิลนะครับก็เอาจริงๆถ้าเทียบกับตัว Submariner ของทาง Rolex เนี่ยไซส์ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับผมก็ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงครับข้อมือเล็กสัก 5 นิ้วก็ใส่ได้ นี่นะครับ สีสวยนะครับผมถ้าใครชอบเบื่อโทนสีดำล้วนแล้วก็แนะนำตัวที่เป็นขอบเขียวหน้าดำก็ได้หรือว่าขอบเขียวหน้าเขียวแบบนี้ครับ สีก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสวยสวยสดดีแล้วก็เอาจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูความหนาของตัวเรือนหน้าปัดดำหน้าปัดดำนี้ต้องบอกก่อนว่าสเปค ด้วยกระจกที่มันเป็นโดม sapphire สูงขึ้นมาเนี่ยมันเลยทำให้ตัวเรือนหนากว่ารุ่นอื่นๆนิดนึงนะครับ อย่างตัวรุ่นปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ13มิลนะครับผมแต่ว่าตัวของตัว ที่เป็นกระจกโดมเนี่ยมันจะขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ 15.1 มิลนะครับ ก็ลองมาใส่เอาแต่เอาจริงๆมาใส่บนข้อเนี่ยดูแล้วแทบจะไม่ค่อยต่างกันนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมลองทาบคู่กันให้ดูนะครับ ตัวหน้าปัดดำ สองสไตล์นะครับผมถ้าใครที่ชอบสไตล์แบบวินเทจเนี่ยมันก็จะต้องเป็นตัวหน้าปัดดำกระจกโดมอย่างนี้พอกระจกโดมเนี่ยมันให้ความเป็นวินเทจแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องรอยนะครับเพราะว่ามันจะเป็น sapphire อยู่แล้วนะครับกันรอยได้ ผมใส่กับตัวหน้า deep blue แล้วกัน เทียบให้ดูครับเพราะความกว้างมันเท่ากันเวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันนะครับผม เพียงแต่ว่าหน้าดำเนี่ยมันมา option ให้เลือกแบบเดียวเลยก็คือแบบที่เป็นกระจกโดมนะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวผมใส่คู่กันให้ดูอีกเรือนหนึ่งด้วยไอ้คู่หนึ่งด้วยนะครับผม สวยทั้งคู่นะครับหน้าปัด Deep Blue ซึ่งปกติแล้วจะมีแต่ในตัว 1,000 เมตรนะครับ ก็เอาเข้ามาใส่แล้วในตัวที่เป็น Vintage Sharkmaster นะครับ ตัว 42 มิลไม่มีสีนี้นะครับผม ตัวสีนี้เนี่ยจะมีอยู่ ถ้าใครต้องการตัวหน้าปัดที่แตกต่างกับรุ่นอื่นๆของตัว Vintage Sharkmaster ก็ลอง ตัว Deep Blue ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองทาบสีเขียวให้ดูนะครับ สีเขียวก็โทนสีเขียวเนี่ยมันก็จะมีเลนส์ขยายวันที่ทั้งคู่นะครับผมเพียงแต่ว่าใครชอบโทนไหนก็เลือกโทนนั้นเลยนะครับ ใครชอบสีสันสีสันหน่อยต้องการแบบเบื่อแล้วนะครับหน้าปัดนาฬิกาที่มันสีดำเนี่ยก็แนะนำสีเขียวล้วนไปเลย ก็สวยนะครับอยู่บนข้อมือแล้วดูแบบไม่ได้ สีสดจนเกินไปนะครับ เวลาอยู่บนข้อมือนี่ครับ สวยทั้งคู่นะครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์ว่าลูกค้าใส่นาฬิกาสไตล์ไหนนะครับ นี่ เขียวหน้าปัดดำเนี่ยบางที่เขาเรียกว่า Starbucks นะครับผมก็คือเป็นสี ของตัวแบรนด์ Starbucks ก็คือสีเขียวสีดำสีขาวประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมสวยทั้งคู่นะครับผมตัวหน้าปัด detail หน้าปัด นาฬิกา marker ต่างๆนะครับแบรนด์ของทาง OceanX เนี่ยไว้ใจได้นะครับผมมีรายละเอียดที่ค่อนข้างดี ตัวเรือนก็มีการขัดงานเก็บงานมาดีอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าหลายๆคนที่เคยซื้อไปแล้วก็จะทราบดีนะครับ ฝั่งด้านบนครับขัดด้านทั้งหมดครับเป็น satin brush ด้านข้างเป็นแบบขัดเงานะครับ นี่ครับขัดเงาแบบ mirror เลยนะครับ นี่ ก็จะทำให้เวลาใส่แล้วมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ สายตันทั้งหมดนะครับผมก็มีความแข็งแรงครับ ก็ฝากสำหรับตัว 40 มิลเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นซีรีส์ใหม่ของปีนี้เลย 2022 นะครับ ของตัวแบรนด์ OceanX นะครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลย ใครที่ต้องการนาฬิกาไซส์สัก 40 มิล ข้อมือสัก 6 นิ้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ถ้าเคยมาลองตัว 42 มิลแล้วรู้สึกว่าใหญ่ไปนิดนึง ต้องมาลอง 40 มิลแล้วนะครับ ผมว่าใส่ได้แล้วก็ใส่สวยด้วยนะครับผม ตัวเรือนมันไม่บาง ก็คือเวลาใส่แล้วมันจะเต็มข้อมือหน่อย ไม่ให้ feel อารมณ์แบบนาฬิกาเหมือน40 มิลก็จริงแต่ตัวเรือนบางๆเนี่ยเวลาใส่มันจะดูโหวงๆนะครับ ดูเหมือนแบบเป็นนาฬิกาถูกนะครับผมนี่ ตัวนี้เนี่ยเต็มๆน้ำหนักดีด้วยนะครับ ผมรับประกันได้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว 40 มิลของทาง OceanX ครับ